โอ้โห เนี่ย ทำไม อมลูกอมมากไป แมลงสาบอยากกินลูกอมมอมลูกอมส้มแกมตุย แค่นี้ยังตุยไม่พอจ้ะเนี่ยดีจ้าสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Roblox หาเล่นเกมยากนั่นเอง เย้ ทุกคนเห็นภาพข้างหลังไหมตอนแรกที่ส้มน้อยเลือกมา ส้มน้อยเนี่ย อ่านคำว่า obby อย่างเดียวเลยทุกคน และเห็นภาพเอ้ยมันก็น่ารักดีพอมันย่อภาพใช่ไหมทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวส้มน้อยจะให้ทุกคน ดูภาพให้ชัดๆสาเหตุที่ส้มน้อยมีความกังวลเล็กน้อย หลายน้อยมาก ดูโอ้ นี่คือภาพแรกที่ส้มน้อยเห็นส้มน้อยก็คิดว่าเอ้ยมันก็น่ารักน่ารักใสๆเรากลับมามองที่ฉากตรงนี้ เฮ้ โอเควันนี้เราจะมาเล่นอะไรกันเอ่ยนี่การคุมขังของนางสาวอานิตรอน นางสาวแสดงว่าเขายังไม่แต่งงานนะคะเนี่ย เป็นออบบี้ที่น่ากลัว โอเคไม่ต้องบอกก็เห็นว่ามันน่ากลัวแล้ว Description หมายเหตุเกมนี้มีกระโดดกลัว Translation มี jump scare นะคะทุกคนจะมีฉากตกใจเนาะเพราะอย่างนั้นเราจะพยายามให้มันไม่เกิดเรื่องนั้นขึ้น มีการตัดงบประมาณที่ Roblox High น่าจะเป็น High School นะคะ และครูได้ถูกแทนที่ด้วยหุ่นยนต์แบบใหม่ชื่อว่าแอนิตรอนทำไมเขาลดงบประมาณแล้วเขาเอาหุ่นยนต์มาแทน สงสัยได้มือสองมาราคาถูกน่าจะขายอยู่สำเพ็งเป็นว่าก็คือเนี่ยที่โรงเรียนของเราซึ่งเราโดนย้ายไปตรงสถานกักกันเนื่องด้วย แต่ส้มน้อยไม่ได้ทำความผิดเลย ใครบอกว่าส้มน้อยไปกินแมวไม่มี แล้ว มันก็จบผลที่ส้มน้อยจะเป็นสถานกักกัน ที่มีคุณครูที่ เขาซื้อมาจากสำเพ็ง ลดราคา มันก็เลยดันมีบั๊กที่จะทำร้ายเด็กๆด้วยนี่ไงมี jump scare on What do you mean เฮ้ย เธอชื่ออะไรนะเมื่อกี้เราจำชื่อเธอไม่ได้แหละ นี่โอ้โหไม้บรรทัดคุณครูนั่นกี่เซนคะเนี่ยอะ1 2 3เออช่างมันเถอะ ป่ะเล่นกันเลยดีกว่า เดี๋ยวขอตั้งเสียงหน่อยสิ อ๋อไม่ได้ดังมากโอเคอยู่ อะไรเนี่ย ฉันจะไม่ใช้วิสัยแอนนิตรอน ฮึมคุณครูจำสแกนหนูไหมคะ ไม่สินะ ถ้าทุกคนได้ยินเสียงกุบกับกุบกับหรืออะไรส้มน้อยกิน ลูกอมแก้เจ็บคอนะคะ มันร้อนนะ <laughs> นั่นแหละพอดีประเทศไทยมันร้อนไปหน่อยหนึ่งทุกคน <laughs> ไอ้สำเพ็ง ไปไป อุ้ย สงสัยเขาต่อวงจรเข้ากับโรงเรียนทั้งหมดเลยค่ะ อุ้ยปิดประตูทำไมอ่ะ ไอ้ตายสิไอ้แค่เผลอกินอะไรแปลกๆเข้าไปนิดหน่อยถึงขั้นมาจับกันเข้าคุกเลยเหรอ คนฆ่าก็ไม่ใช่ฉันแท้ๆอ้าวบ่าวค่ะส้มน้อยไม่ได้กินจริงๆนะคะทุกคน ชิ อู้ my god สำเพ็งใจเย็นนะ มันก็แค่เรื่องเล็กๆน้อยๆ โอ้โหแดงข้างหลังมันรู้สึกได้เลยว่าแดงเขาบอกให้ไปขวา เขาบอกให้กระโดดเข้าตรงนี้ เรามั่วกันมาถูกได้ไงคะทุกคน ส้มน้อยชักจะงงแล้ว เรามีเพื่อนด้วย เพื่อนเป็นเบคอนชื่อว่าไดมอนด์12 กิโล งงไหมคะ งงนะ <laughs> แต่เรารีบออกจากที่นี่ก่อนที่สำเพ็งจะมาจับเราได้ดีกว่านะคะ ส้มน้อยตั้งชื่อใหม่ให้แล้วล่ะ เราผ่านกันมาได้ง่ายๆเลย นี่มันสถานกักกันจริงด้วย มาผิด อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ ไปเลยโอ้โหสนิม นี่คิดจะทำร้ายเด็กตัวเล็กๆเนี่ย แก เมื่อกี้เปิดเห็นภาพอะไรแปลกๆถึงขั้นปวดหัวเล็กน้อยเลย ไปเราขึ้นข้างบนกันดีกว่าค่ะคุณต้องการซื้อสเก็ตบอร์ดไหมไม่ หน้าอย่างส้มน้อยมีตังค์เหรอ ไปเลยเอ๊ ไม่นะเราจะทำให้คุณผู้ชมผิดหวังไม่ได้ ไปเลยเอ้ยได้แล้วทุกคนส้มน้อยเก่งไหม ไปกันค่ะหมวกธงชาตินี่มันน่ารักจริงๆเลยชอบ ลงไปแล้วเราจะเจอกับอุปสรรคบางอย่างหรือไม่3 2 1ไป รู้ว่าลูกบาสอนาคต ก็แค่พอโถเอ้ย เขาตัดงบประมาณก็เลยเอาลูกบาสของจริงออกไปพร้อมกับวางลูกบาสปลอมแปะเอาไว้เป็นฟืนปาสเตอร์เอาไว้ใช้วาดรูปได้ด้วย เด็กเล่นปุ๊บขาหักเลยค่ะเมื่อวาน 先生お願いしますごめんなさいもう遅刻しないでくださいทำไมมันเป็นคำนั้นได้ปะเนี่ย วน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 สนุกดี ฮ่าฮ่าจับฉันไม่ได้ละสิสำเพ็งให้คุณผู้ชมมาดู jump scare ด้วยกันดีไหมเนี่ย ตามเพื่อนไปค่ะทุกคน เราศรัทธาในตัวคนอื่นนะคะ แต่ไม่ศรัทธาในตัวเอง วิลงท่อ ว้าว วิอิด เติมเติม จะมีใครมาเรียกจอดี้แถวนี้ไหมเนี่ย ขอได้ไหม ขอได้ไหม มันก็แค่พ็อปสินะ โรงเรียนนี้งบน้อยจริงๆนะเนี่ย ท่อรั่วเลย กลิ่นเหม็นนะเนี่ย ขอดมสักครั้งได้ไหม อย่างที่ทุกคนรู้นะคะ ส้มน้อยเป็นคนหลงทิศนะคะ ดังนั้นถ้าส้มน้อยเดินไปผิดทางปุ๊บจำไว้เลยนะคะ ส้มน้อยไม่ได้เล่น ส้มน้อยหลงทิศจริงๆ โอ้ยสนิมเปิดเท้าไปหมดเลย พ่อแม่ต้องเป็นคนยังไงถึงส่งเรามาสถานกักกันนะ ไม่เข้าใจเลยตอนกินก็กินด้วยกันแท้ๆ อันนั้นเน่ อุ้ย มันจะสบายเลยขนาดนี้ ว่าแต่มันมีกี่ด่านตอนนั้นไม่ได้อะ ซ้าย ขวา เกินลูกอม โอ้ เอ๊ะ เราไปดูดีกว่าค่ะทุกคน เขาบอกให้เราเก็บถังเนาะ แต่คำถามก็คือถังอะไร ทุกคนได้ยินเสียงไหมคะ เดี๋ยวเริ่มน้อยเงียบให้ทุกคนได้ยินนะ มันเป็นเสียงเป็ดค่ะทุกคน โอ้ น้อง หน้าตาคุ้นๆนะ เราไม่เสียงดีว่ะ อ๋อ ก็ว่าอยู่เสียงอะไร หนีไปเลย โอเค ไป เอ้ย ไปเร็วทุกคน ไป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  โอเค โอ้ยที่นี่มันเถื่อนจังเลยอ่ะ โอ้ยเขาล้างหน้า โอ้โห สนิม เขียว อะไรเนี่ย เวทฟลอร์ ตรงไหนเปียกไม่ทราบ เอามาโอ้ยลื่นลื่นลื่นละเล่นละเล่น เอ้ยโอเค อย่าแลบอลเลย โชคดีที่สำเพ็งไม่โผล่มาแถวนี้ อุ้ย อันนี้ส้มน้อยเข้าล่าง โอ้ โดด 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 เอ๊ะ เมื่อกี้ไม่เกิดอะไรขึ้นนะฮะ ปื้อ โอเค บันไดที่จะไม่ได้นำเราขึ้นไปสู่หายนะใช่ไหม และนี่มันโรงเรียนหรือสถานกักกันและทำไมมันถึงต้อง มืดอึมครึมมึนนึมอะไรขนาดนี้ โอ้โห นี่มันกับดักหมีแล้วเนี่ย เอ๊ะเราจะต้องกลับบ้าน ไปดูการ์ตูน ดูช่อง Somnoi Channel ขายของไว้ก่อนเลย อะไรเนี่ย คาร์ดอาร์ต โอ้เขียนเป็นภาษาไทยขนาดนี้ วิชา วาดรูปโอ้ยส้มน้อยบอกเลยทุกคน ส้มน้อยเรียนวาดรูปได้เกรด4นะคะเกรด4ทุกปีนะคะจะบอกให้ ไม่ธรรมดาเลยส้มน้อยเรียนสอบตกก็ได้นานๆทีอยากหลอกเป็นเด็กหลังห้องดูไป ไปเพื่อคุณผู้ชมจะไปด้วยกันนะคะ เขาทำอะไรอะถ้าเราหันมา ก็ไม่เป็นอะไรนี่ อ๋อก็แค่แอนิเมชันหุ่นโอ้โมนาลิซา อนาคตไกลนะเนี่ย วาดสวยขนาดนี้ อุ้ยแม่ล่วงเห็นไหมมันเดินตามเราก็ไม่ได้โอ้สบายอยู่ ส้มน้อยกลัวแค่นั้นเลยส้มน้อยกลัวมันเดินตาม ห้องนี้เป็นห้องอะไรเนี่ยมีแสงอย่างเงี้ยนะ ห้องล้างฟิล์มแน่เลย ไป เราเป็นเด็กโดดโอ้โห นี่เลยเสือ ว้ายแม่ล่วง ว้า ไม่สำเพ็งเธอโกรธที่ฉันล้อเธอว่าสำเพ็งใช่ไหมฉันแค่จำชื่อเธอไม่ได้ก็เลยเรียกเธอสำเพ็งเนี่ยนั่นเองนะฉันขอโทษได้ไหมล่ะ นะ เราดีกันนะ นะสำเพ็ง ไอ้สำเพ็งโอ้ตกใจก็นึกว่าน่ากลัว เอ้ยเดี๋ยวส้มน้อยต้องตกใจหรือเปล่า อย่าเสียงดังค่ะทุกคนนอนแล้ว ส้มน้อยต้องอัดตอนกลางคืนนะคะ เอ๊ะโอ้ อุ๊ย โอ้ห้ามโดนโอเคได้ ไปกันโต๊ะเถอะ เมื่อกี้เราโดนสำเพ็งเล่นมานะคะเราต้องเล่นสำเพ็งคืนนะคะยอมไม่ได้นะคะเด็กดีต้องเอาคืน อย่าทำจริงนะคะน้องๆไม่เอานะ ไม่ว่าคุณผู้ชมจะอายุเท่าไหร่อย่าไปทำรังแกคนอื่นเขานะคะ ไม่ดีนะ ใครมันมาทำมิลเชคหกลงพื้นเนี่ย ไม่จ้าอย่านะโอ้ย ใกล้แล้วกระโดดขวาฉีก หายเขาบอกว่าโอ้ย เอาจริงเหรอ Swim สำหรับคนที่มีความรู้ภาษาไทยนะคะคำว่า swim แปลว่าอะไรสามารถบอกส้มน้อยได้เลยนะคะ เพราะว่าส้มน้อยไม่รู้นะคะว่าคำว่า swim แปลว่าอะไรนะคะ สัตว์มันน่าจะเป็นภาษาไทยใช่ไหมคะทุกคนเขาเขียนเป็นภาษาไทยนะคะเนี่ย โอเคเลิกล้อแล้วลงกันไปดีกว่า อุ้ย กางเกงในแหกเลยเมื่อกี้ อ๋อเราต้องหาทางออกไม่มีหลอดอากาศเยี่ยมเลย คำตอบอยู่บนหัวนี่เองนึกว่าจะมีเขาวงกต เฮ้ยสระว่ายน้ำสวยนะเนี่ย ลดงบสระว่ายน้ำแล้วไปซื้อตัวนั้นใหม่เถอะนะ กอดอด มันมีความหมายอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า อันนี้เล่นได้จริงปะเนี่ย ไม่ได้ ทุกคนคะ เราจะเป็นนักกีฬาโดดน้ำกันนะคะถ้าบันไดมันมีจริงเธอลดงบบันไดเหรอ พูดไร ขึ้นรถบัสได้เลยจัดไป ไปค่ะทุกคนเราต้องขึ้นรถบัสนะคะ โอ้โหสวัสดีสำเพ็งโอ้สำเพ็งไม่พอมีกาบกาบด้วยเหรอ โอ้ยครบทุกตัว Hi everybody, I'm sorry for interrupt you, okay? So just let me go please. น่ากลัวมากเลย ป๊อปไปเหรอ ส้มน้อยเขาก๊อกมือกันอึ๊บอุ้ยเสียงดัง ไปเอาใหม่ทุกคน เราจะล่อสำเพ็งมาหาเราก่อนนะคะ ให้สำเพ็งเดินมาใกล้ๆเราเสร็จแล้วเราก็จะไปกินเป็ด MK ค่ะทุกคนเป็ด MK ชิดซ้ายค่ะทุกคนให้ลูกบาสเป็นสื่อกลางระหว่างเรา ไป เราจะล่อวนนะคะวนตรงนี้ โอเคเสร็จแล้วก็ไปตรงนู้นต่อ ทุกคนเห็นหลังของส้มน้อยไหมคะนั่นแหละค่ะร่องรอยของสำเพ็ง นี่นะคะมาสเตอร์เชฟ เราจะต้องไปวนตรงนี้เพื่อให้มาสเตอร์เชฟเป็ดและสำเพ็งหายไป เราจะต้องขึ้นตรงนี้ต้องวนหักศอก ออกก็ได้โอ้เยี่ยมยอดไปเลย และขึ้นรถบัสไปขึ้นรถบัสไป ขึ้นรถบัสไปนั่นแหละเยี่ยมยอดที่สุด เราปลอดภัยแล้วทุกคนโอ้โหโอ้โอ้ยดู โอ้ยทุเรศที่สุดเลยหัวเราะอย่างนั้นลงไปได้ยังไง แล้วต้องหัวเราะอย่างผู้ดีโอ้โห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  เล่า ชนะแล้วใช่ไหมทุกคนชอบน้อยไม่รู้ โอ้ เรากำลังจะออกจากโรงเรียนแล้วว่าแต่รถคันนี้มันขับกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ทำไมมันช้าเนี่ย โอ้ยเราชนะแล้ว ในที่สุด Somnoi ก็ไม่ใช่คนขี้คุกอีกต่อไป ไม่นะคะ เราก็แค่ไปโรงเรียนกักกันก็แค่นี้เองอ๋ออะไรเนี่ย คนทำแมปแน่ๆเลย โอ้วาดรูปสวยสุดยอดไปเลย ของเล่น อุ้ยเล่นได้จริงด้วย โอ้ยมึนแอ๊ะแอ๊ะอุ้ยอุ้ยโอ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 ้ยไม่ไหวแล้ว จะอ้วกแล้ว เออ เออทุกคนเพื่อที่แบบ มันไม่มีอะไรเกิด ขึ้นกันไว้ พอเถอะนะ พอเถอะ <laughs> ว้าว ของเล่นเต็มเลยสไลเดอร์กันสักหนึ่งรอบแล้วก็มาปิดคลิปกัน ว้าว สนุกจังเลย โอ้โห ทุกคน มันจบเร็วเกินไปไหม น่าจีเนาะ แต่ไม่เป็นไรวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่มาดูคลิป Somnoi อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ อย่าลืมว่าการกด Subscribe ไม่ได้ทำให้เสียตังค์แต่อย่างใดดังนั้น ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ไปเล่นสไลเดอร์กันอีกรอบดีกว่า อุ้ยอันนี้ยังไม่ได้เล่นเลยไม่เล่นละ เย้ ไฟไฟว้า